เธอไม่ขัดขืน เธอปล่อยให้มันดึงเธอเข้าไปในเงามืด ปลายนิ้วของมันเย็นเยียบจนทำให้เส้นเลือดใต้ผิวหนังแข็งเกร็ง แขนของเธอจมลึกเข้าไปในเงาสะท้อน เหมือนกำลังถูกกลืนกิน ถูกดูดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง หัวใจของเธอเต้นช้าลง ช้าลง ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีเสียงลมหายใจของเธออีกต่อไป มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังก้องอยู่ในความมืด เจ้าเลือกแล้ว เจ้าคือของพวกเรา เธอเผยรอยยิ้มรู้สึกถึงบางสิ่งกำลังซึมเข้าสู่ร่างกาย บางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าเธอ บางสิ่งที่รอเวลาจะครอบงำเธอมานานแล้ว เธอรู้สึกถึงผิวหนังที่ค่อยๆเปลี่ยนไป เย็นขึ้น ซีดขึ้น ร่างกายเบาหวิวราวกับเธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป เธอก้มลงมองมือของตัวเอง ปลายนิ้วเปลี่ยนเป็นสีดำ เล็บยาวขึ้นแหลมคม เส้นเลือดใต้ผิวไหลเวียนช้าๆด้วยของเหลวข้นสีดำ เธอหลับตาลงยอมรับในสิ่งที่เธอเป็น เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกที่เธอเคยรู้จักหายไปแล้วรอบตัวเธอถูกแทนที่ด้วยเงามืดหนาทึบ อากาศเย็นเฉียบจนแสบผิว ไม่มีแสงแดดไม่มีเสียงใดๆ มีเพียงเสียงกระซิบ ดังมาจากทุกทิศทาง เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เงาตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว ดวงตาสีดำสนิทหลายคู่จับจ้องเธอ พวกมันรูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่ บางตัวสูงผิดปกติบางตัวมีแขนขางอกออกมาเกินจำนวนที่ควรจะมี พวกมันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ช้าๆ แต่เธอไม่หวาดกลัว เธอรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางครอบครัวของเธอเอง ร่างของเธอเปลี่ยนไปแล้วและพวกมันก็รับรู้ได้ หนึ่งในพวกมันโน้มตัวเข้ามาใกล้ มันกระซิบเสียงแผ่วข้างหูเธอ ตอนนี้ เจ้าเป็นของพวกเราอย่างสมบูรณ์แล้ว เธอพยักหน้า ยิ้มออกมา เธอรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณโรคที่เธอได้รับมา เพราะมันไม่ใช่คำสาป แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของเธอ และเธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเป็นสิ่งที่เธอถูกกำหนดให้เป็นมาตั้งแต่ต้น เธอสูดลมหายใจเข้าลึกและเย็นเฉียบ อากาศที่แทรกซึมเข้าปอดไม่ใช่อากาศที่เธอเคยรู้จัก มันหนักหน่วงดิบเถื่อนและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เธอรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอ พลังที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เงาร่างรอบตัวเธอค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกมันล้อมเธอไว้ดวงตาดำสนิทสะท้อนแววของความยินดี พวกมันยื่นมือออกมาผอมแห้งนิ้วเรียวยาวเกินปกติ เธอยื่นมือของตัวเองออกไปบ้าง และเมื่อปลายนิ้วของเธอสัมผัสพวกมัน ความอบอุ่นสุดท้ายในร่างของเธอก็สลายหายไป เธอรู้สึกเป็นอิสระ เป็นอิสระจากร่างกายเดิมของเธอ เป็นอิสระจากอดีตที่เคยเป็นมนุษย์ ถึงเวลาแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน เสียงของพวกมัน และเสียงของเธอเอง เพราะตอนนี้เธอเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมัน เป็นส่วนหนึ่งของเงามืดนี้ และเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวออกไป ไปสู่โลกที่มนุษย์ยังไม่รู้จัก ไปสู่ที่ที่เธอควรจะอยู่ตั้งแต่แรก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำสนิทสะท้อนแสงริบหรี่จากเงามืดรอบตัว เธอรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนในร่างกายพลังที่เธอไม่เคยมีมาก่อน พวกมันยังคงล้อมรอบเธอยืนเงียบงันรอคอยบางสิ่ง เธอเข้าใจ พวกมันกำลังรอให้เธอเลือก เลือกว่าเธอจะก้าวไปข้างหน้าในฐานะสิ่งใหม่หรือถอยกลับไปสู่โลกเก่าที่เธอจากมา แต่เธอรู้ดีว่า เธอไม่มีที่ให้กลับไปอีกแล้ว ร่างกายของเธอไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป หัวใจของเธอเต้นช้าลง ช้าลง ก่อนจะเงียบสงัด เธอก้าวไปข้างหน้าฝีเท้าของเธอเบาหวิว พวกมันแหวกทางให้เธอเดินผ่าน มีบางอย่างรอเธออยู่ข้างหน้า เงามืดที่หนาแน่นกว่าเดิมเปิดออกเป็นช่องทาง ช่องทางที่ทอดยาวไปสู่ที่ที่เธอควรจะเป็น เธอหันกลับไปมอง โลกเก่าของเธอค่อยๆเลือนรางหายไป บ้านถนนเมืองทุกสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ เธอจำมันได้ แต่ไม่มีความรู้สึกผูกพันอีกแล้ว เธอยิ้มให้ตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเธอก็ก้าวเข้าสู่เงามืด ปล่อยให้โลกเบื้องหลังจางหายไปตลอดกาล ผู้หญิงคนนี้กำลังแบกโรคร้ายบางอย่างไว้ในตัว แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น เธอกลับ ขอบคุณมัน ทำไมเธอถึงไม่หวาดกลัว โรคนี้คืออะไรกันแน่ และมันกำลังเปลี่ยนเธอไปเป็นอะไร คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในเงามืด แต่ระวังให้ดี เพราะเมื่อคุณรู้ความจริงคุณอาจไม่มีวันลืมมันได้อีกเลย นี่คือเรื่องราวที่คุณอาจไม่อยากเชื่อ หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจกจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเอง ใบหน้าซีดเซียวดวงตาว้าแหว่งเหมือนคนอดนอนมาหลายวัน เธอค่อยๆยกมือขึ้นแตะที่ลำคอสัมผัสกับผิวหนังที่เย็นเฉียบ ความรู้สึกแปลกประหลาดไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนัง มันคืบคลานไปทั่วร่างคล้ายบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เธอขยับปากอยากจะร้องเรียกใครสักคน แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับแผ่วเบาและสั่นเครือ ภายในห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงบางอย่าง เสียงขูดขีดเล็กๆแต่ชัดเจน ดังมาจากข้างในร่างกายของเธอเอง เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นกระหน่ำ ลมหายใจร้อนเผาแต่ร่างกายกลับหนาวสะท้าน เธอรู้ดีว่ามีบางอย่างอยู่ข้างใน บางอย่างที่เธอไม่ได้เกิดมาพร้อมมัน แต่ตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว เธอยิ้มออกมา ยิ้มทั้งที่ร่างกายกำลังถูกกัดกินจากข้างในริมฝีปากของเธอแตกระแหงแต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงยิ้มออกมา อาจเป็นเพราะความหวาดกลัวจนเกินขีดจำกัด หรืออาจเป็นเพราะเธอกำลังรู้สึกขอบคุณมัน ขอบคุณสิ่งที่กำลังเติบโตอยู่ภายในตัวเธอ เธอยกมือขึ้นแนบหน้าท้องรู้สึกถึงแรงกระตุกเล็กๆ บางสิ่งกำลังขยับดำเนินชีวิตของมัน ภายในร่างกายเธอ เธอหลับตาปล่อยให้ความรู้สึกนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง มันอุ่น อุ่นเหมือนชีวิตใหม่ที่กำลังถือกำเนิดขึ้น เธอเริ่มได้ยินเสียงของมันชัดขึ้น เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างในกระดูก มันไม่ใช่เสียงของเธอเอง มันกระซิบชื่อของเธอ ช้าๆ ชัดเจน เธอลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็ว เงาสะท้อนในกระจกเปลี่ยนไป ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีแววของมนุษย์เหลืออยู่ ริมฝีปากของเธอขยับพูดบางอย่าง แต่เสียงที่ออกมากลับไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เสียงนั้นแหบพร่าลึกต่ำและแปลกประหลาด ราวกับมีใครอีกคนหรือบางสิ่งกำลังพูดแทนเธอ เธอถอยหลังอย่างช้าๆแผ่นหลังชนกับกำแพง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ แต่ข้างในเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวมากขึ้น บางสิ่งกำลังดิ้นกำลังเติบโตกำลังยึดครองเธอ เธอก้มมองมือตัวเองนิ้วเรียวยาวผิดปกติ เส้นเลือดใต้ผิวหนังนูนขึ้นเป็นสีดำ มันเต้นตุบๆราวกับมีชีวิตของตัวเอง เธอควรจะหวาดกลัวแต่กลับรู้สึกเป็นสุข หัวเราะเบาๆกับตัวเอง หรือบางทีมันอาจเป็นเสียงหัวเราะของมัน เธอยกมือแตะใบหน้าลูบไล้ผิวหนังที่เริ่มเย็นจัด ภายในกระจกใบหน้าของเธอยังคงเหมือนเดิม แต่ดวงตาคู่นั้นกำลังจ้องเธออย่างรู้ทัน เหมือนมันกำลังทดสอบเธอ เจ้าพร้อมหรือยัง เสียงนั้นดังขึ้นจากในหัวของเธอเอง เธอไม่ได้ตอบแต่หัวใจเต้นแรงขึ้น ร่างกายเริ่มสั่นสะท้านไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความตื่นเต้น เพราะเธอรู้ว่าอีกไม่นาน เธอจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไปเธอหายใจถี่ขึ้นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากภายใน เหมือนบางสิ่งกำลังดิ้นรนเพื่อปลดปล่อยตัวเอง มันกำลังจะออกมาหรือไม่ก็กำลังเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นมัน เธอเงยหน้ามองกระจกอีกครั้ง เงาสะท้อนนั้นไม่ใช่เธออีกต่อไป ผิวหนังซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดดำมืดสนิทใต้ผิว รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นจนผิดรูป ดวงตาเต็มไปด้วยเงามืดลึกดำ เธอควรจะกรีดร้องแต่เสียงที่ออกมากลับเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะด้วยความสุขด้วยความรู้สึกเป็นอิสระ เพราะเธอเข้าใจแล้ว โรคที่เธอเป็นมันไม่ใช่คำสาป แต่มันคือของขวัญ ของขวัญที่ทำให้เธอเป็นหนึ่งเดียวกับมัน เธอรู้สึกขอบคุณมัน อย่างสุดหัวใจ เธอยื่นมือแตะกระจกปลายนิ้วแตะเงาสะท้อนของตัวเอง กระจกสั่นสะเทือนก่อนจะแตกเป็นเสี่ยงๆและในเศษกระจกเหล่านั้น เธอเห็นบางสิ่งกำลังยืนมองเธออยู่จากอีกด้านหนึ่งมันสูงชะลูดผอมแห้งจนเห็นกระดูก ผิวหนังของมันซีดเผือดแตกร้าวเป็นเส้นลึก ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงมาที่เธอไม่กระพริบ ริมฝีปากแห้งแตกของมันขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังพึมพำบางอย่างที่เธอฟังไม่ออก แต่เธอเข้าใจ มันกำลังเรียกเธอ เชื้อเชิญให้ก้าวเข้าไปสู่ที่ที่มันอยู่ เศษกระจกที่แตกกระจัดกระจายบนพื้นกลับไม่สะท้อนเธออีกต่อไป แต่สะท้อนภาพของมัน ทุกชิ้น ทุกมุม เธอขยับเท้าไปข้างหน้าราวกับร่างกายถูกชักนำโดยบางสิ่ง ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นพล่านไปทั่วร่าง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นกระหน่ำซ้ำๆ มาเถอะ เจ้าคือส่วนหนึ่งของพวกเราแล้ว เธอยกมือขึ้นลูบแขนตัวเอง เนื้อหนังค่อยๆเปื่อยยุ่ยหลุดออกมาช้าๆ ไม่เจ็บไม่หวาดกลัว มีแต่ความโล่งใจและความปิติ ราวกับเธอกำลังจะได้กลับบ้าน และในวินาทีนั้นเอง เงาดำในกระจกเคลื่อนไหว มันเอื้อมมือออกมาทะลุกระจกที่แตกเป็นเสี่ยงๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะเข้าที่ผิวของเธอ และเธอรู้ว่า มันกำลังดึงเธอเข้าไป